สวัสดีครับลูกเจวัน วันนี้ปาจะมาอ่านนิทานครับ หมาป่ากับลูกแกะ หมาป่าตัวหนึ่งเดินมาที่ลำธารเห็นลูกแกะตัวหนึ่ง ก้มดื่มน้ำอยู่ปลายลำธารก็คิดจะ จะจับกินเป็นอาหาร จึงแกล้งโมโหอาจให้เรื่องว่า น้อยแหละ เจ้าลูกแกะ เจ้า เจ้ากล้าดียังไง ถึงเดินลงไปกวนน้ำให้เขาจนดื่มดื่มข้าดื่มข้าดื่มไม่ได้แล้ว ลูกแกะตัวสั่นตอบด้วยความหวาดกลัวว่าคงไม่ใช่ข้าหรอก เพราะข้าดื่มน้ำอยู่ที่ปลายลำธาร จะไปทำน้ำผุด ขุ่นได้ยังไง หมาป่ารู้สึกเสียหน้า แต่ก็ยังเผย แพร่ต่ออีกว่า ถึงแม้เจ้าจะไม่ได้ทำเรื่องนี้ แต่เมื่อหกเดือนก่อนข้ารู้นะ ว่าเจ้าพูดถึงข้าเสียเสียหายหาย ลูกแกะ ลูกแกะรีบบอกว่า แต่ตอนนั้นข้ายังไม่ได้เกิดเลยซะ ด้วยซ้ำ หมาป่าเจ้าเล่ห์นิสัย พายังไม่ยอม มดลดละ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆ ที่พูดให้ ร้ายข้า เพราะฉะนั้นเจ้าต้อง ชด ชดช้ำชดใช้แทนพ่อของเจ้า หมาป่าพูด จน จนกระ ตน ข้าข้า เข้าเขย่าลูกแกะผู้ ผู้น่าสงสารทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคนเผลอยอมหาเรื่องกล่าวร้ายผู้อื่นได้เสมอ แม้ผู้นั้นจะไม่มีความผิดก็ตาม ขอบคุณครับลูกเกม